นี่ที่ไหนนี่ Wanna
อ๋อที่บ้านเราไง
<laughs>
บ้านบ้านเราเอง
โอเค
หิมะบ้านเราอย่างเยอะมากเลย
ใช่ ปีนี้เธอไม่ใส่ชุดว่ายน้ำกระโดดลงหิมะหรือ Wanna
ไม่ปีนี้เราเราเล่นแบบนี้ดีกว่า เราเราไม่ใส่เราไม่ใส่ ปีนี้เรา
อืม
เราไม่ใส่ชุดละ
น่าจะมีช็อตใส่ชุดว่ายน้ำลงนะ
ไม่เอาดีกว่า
อ๋อ โอเค ดูบรรยากาศตรงนี้หิมะเต็มเลย โอเค
ปาหิมะใส่มือกล่อง